ข้อ 2 ร้านขายเสื้อมีเสื้อยืดสีดำ 248 โหล เสื้อสีดำมีมากกว่าเสื้อสีขาว 1,057 ตัว ร้านขายเสื้อมีเสื้อสีขาวกี่ตัว เราจะแสดงวิธีทำและหาคำตอบกันนะคะ มีเสื้อยืดสีดำอยู่ 248 โหล ที่มีอยู่มากกว่าเสื้อสีขาวอยู่ 1,057 ตัว อยากทราบว่ามีเสื้อสีขาวกี่ตัวนะคะ วิธีทำบรรทัดแรก เราก็จะเขียน ร้านขายเสื้อมีเสื้อยืดสีดำกี่โหลคะ 248 โหล บรรทัดต่อไป เสื้อยืด 1 โหลเท่ากับกี่ตัวคะ 1 โหล เท่ากับ 12 ตัวใส่เครื่องหมายคูณขีดเส้นใต้ 1 เส้น ทำการคูณค่ะ 2 คูณ 8 เป็น 16 ใส่ 6 ทด 1 2 คูณ 4 เป็น 8 ทดอีก 1 เป็น 9 2 คูณ 2 เป็น 4 ต่อไป 1 คูณ 8 ได้ 8 นำ 1 ไปคูณใส่ให้ตรงกับ 1 นะคะ ต่อไป 1 คูณ 4 ได้ 4 1 คูณ 2 ได้ 2 ใส่เครื่องหมายบวก ขีดเส้นใต้ 1 เส้นค่ะบรรทัดต่อไปนะคะ มีเสื้อยืดสีดำทั้งหมดทำการบวกค่ะ หลักหน่วย 6 ไม่มีตัวบวก ยกลงมา ต่อไป 9 บวก 8 9 ไว้ในใจ 8 กลางออกมา นับรวมกัน 9 แล้ว 10 11 12 13 14 15 16 17 ใส่ 7 ทด 1 4 บวก 4 เป็น 8 ทดอีก 1 เป็น 9 2 ไม่มีตัวบวก ยกลงมา มีเสื้อยืดสีดำทั้งหมด 2,976 ตัว ต่อไปนะคะ บรรทัดต่อไป เสื้อสีดำมีมากกว่าเสื้อสีขาว กี่ตัวคะจากโจทย์ 1,057 ตัว ใส่เครื่องหมายลบขีดเส้นใต้1เส้น บรรทัดต่อไปเขียนตามที่โจทย์ถามเลยค่ะ ร้านขายเสื้อมีเสื้อสีขาว ทำการลบหลักหน่วย6ลบ7ไม่ได้มีอยู่6ขอยืมหลักหน้ามา1เป็น16 7ให้ขอยืมไป1เหลือ6 16ลบ7 7แล้วนับให้ถึง16ค่ะ7แล้ว8 9 10 11 12 13 14 15 16เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ9ต่อไปทำการลบหลัก10 6ลบ5เหลือ1ทำการลบหลักร้อย9ลบ0เหลือ9ทำการลบหลักพัน2ลบ1เหลือ1ร้านขายเสื้อมีเสื้อสีขาว 1,919 ตัว ข้อ2ตอบ 1,919 ตัว อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ